สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปนะคะ Pick a Card นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์หน้านะคะ ระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้นะคะ ไม่ค่อยได้ทำดวงรายสัปดาห์นานนะกลับมาทำใหม่นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนมารับฟังกันนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สี่ กองด้วยกันนะคะ กองแรกสุดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ Miss Sunshine นะคะ กองที่สองนะคะ Treasure Memory นะ กองที่สามนะคะ The Journey นะคะ แล้วก็กองที่สี่นะคะ Under My Umbrella นะคะ ชอบไพ่ใบไหนนะคะ หรือว่าน้องใบไหนเขาดึงดูดสายตาเรานะคะ เลือกฟังกองนั้นนะคะ แม่หมอทำทำซ้ำไว้คุณด้านล่างแล้วค่ะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลขหนึ่งนะคะ มาดูกันนะ topic วันนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะอาจจะมีแสงไฟแบบรุ้งๆแปลกๆนะคะ ลองดูนะว่ามันสวยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ได้ของเล่นมาใหม่ก็เลยเอามาลองนะคะ มาดูกันนะคะ คนกองหนึ่งนะว่าคุณจะมีเรื่องสำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างในสัปดาห์หน้าไหมนะคะ เรื่องสำคัญของคุณในสัปดาห์หน้านะคะ ความคิดจิตใจค่อนข้างสับสนนะคะ บางทีบางเรื่องเนี่ยคุณอาจจะมาถึงจุดของ คล้ายๆมันเป็นลักษณะของหลังชนฝานะคะ คุณถอยไม่ได้แล้วคุณก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้ หรือบางคนอาจจะมาถึงจุดสุดท้ายที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกสักทีนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ บางทีบางคนเนี่ยก็จะอยู่ในโหมดของการทำตัวเป็นนักสืบนะคะ สืบเรื่องคนนู้นแอบดูคนนี้หรือกำลังเรื่องอยู่ในโมเมนต์ของการพยายามหาข้อมูลทำวิจัยนะคะ หรือว่าทำอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องปิดลับนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่บอกใครนะคะ สรุปแล้วสัปดาห์นี้ของคุณนะคะ จะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะอยู่กับตัวเองซะส่วนมาก จะสับสนจะยังไงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคุณก็จะมักจะเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัวเองคนเดียวนะคะ อยากจะรู้เรื่องคนอื่น คุณก็จะไม่ถามตรงๆหรอกนะคะ คุณจะเป็นลักษณะของการแอบสืบ แอบเข้าไปรู้ แอบเข้าไปส่องซะมากกว่านะคะ ยังไม่ค่อยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันถึงจุดเปลี่ยนแล้วแต่ว่ายังเปลี่ยนไม่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณที่ยังไม่อยาก ยังไม่ยอมที่จะเปลี่ยนก็ได้เช่นกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ จะเป็นเรื่องสำคัญของคุณนะคะ อารมณ์ของคุณ พลังงานของคุณในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ เรื่องงานจะเป็นยังไงบ้างคะ การงานจะเป็นยังไงคะสัปดาห์หน้า การงาน Page of Wands นะคะ บางคนนะจะมีเรื่องของโอกาสด้านการงานใหม่ๆเข้ามานะคะ อาจจะเป็นลักษณะของงานที่จ็อบเล็กๆหน่อยนะคะ หรือว่าตำแหน่งมันยังไม่ได้สูง ไม่ได้อะไรมากมายนักนะ ถ้าเทียบกับงานปัจจุบันแบบอาจจะเป็นตำแหน่งงานที่เล็กลงนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของงานในสายใหม่นะคะ งานในเส้นทางที่คุณไม่เคยทำมาก่อน งานที่คุณจะต้องไปทดลองไปฝึกงานก่อน แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีเรื่องของลูกน้องใหม่บริวารใหม่เข้ามาช่วยเหลือด้านการงานกันก็ได้นะคะ การเงินล่ะจะเป็นยังไงนะคะ การเงินคุณได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ การเงินสัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังมากนิดนึงนะ เหมือนคล้ายๆ คุณอาจจะกำลังตกอยู่ในภาวะนะคะ ที่ไม่ค่อยดีนัก แต่มันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ที่คุณเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ บางคนอยู่ๆเงินตึงเงินขาดมืออะไรเงี้ย แต่ดูเหมือนว่ามันเคยเกิดมาเกิดมาก่อนแบบนี้มาแล้วเหมือนกันนะคะ คุณดังนั้นคุณก็อาจจะงัดกลยุทธ์นะคะ ในเรื่องของการแก้ปัญหาด้านการเงินแบบเดิมๆขึ้นมานะคะ ในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาด้านการเงินตรงนี้ต่อไปนะคะ ก็ปวดหัวพอสมควรนะคะ แต่ว่าอาจารย์มองว่าไพ่แบบนี้มันเป็นไพ่ของคนที่เอาตัวรอดได้นะคะ ก็ฮึบๆไว้นะคะ ยังไงยังไงก็รอดนะ เรื่องการเงินนะคะ ต่อมานะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ การงานการเงินสุขภาพร่างกายจะเป็นยังไงคะ คนกองนี้ ห้าไม้เท้านะคะ สุขภาพไม่ค่อยโอเคนัก บางคนนะ เหมือนจะแข็งแรงแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณก็อาจจะมีโรคภัยบางอย่างแฝงอยู่ในตัวนะคะ แล้วสัปดาห์นี้นะก็จะเหมือนมีอาการหลายๆอย่างเป็นๆขึ้นมาพร้อมกันนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นทั้งไข้หวัดด้วย แล้วก็ท้องเสียด้วยนะคะ หรือว่าบางทีก็อุ๊ยบางคนเช่น อายุเยอะหน่อยก็อาจจะมีอาการแบบโรคโรคความดันโลหิตสูงด้วย แล้วก็ไมเกรนด้วยนะคะ เป็นอะไรหลายๆอย่างตีๆกันนะคะ ขึ้นมาพร้อมๆกันในช่วงสัปดาห์นี้ได้นะคะ บางคนนะคะอาจจะมีอาการเหมือนคล้ายๆ <laughs> ประสบอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ หรือว่าซวยๆเราโดนลูกหลงอะไรบางอย่างบาดเจ็บแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรื่องของความรักล่ะจะเป็นยังไงนะคะ ความรักคนโสดจะเป็นยังไงคะสัปดาห์นี้ คนโสดนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ดีลกับคนที่มีอายุเยอะกว่านะคะ หรือว่าหน้าที่การงานค่อนข้างอยู่ในระดับสูงนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่แบบไม่มีโหมดอารมณ์ <laughs> ไม่มีเรื่องของ emotional เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะ เป็นคนเถนตรงมากๆนะ แล้วก็เป็นคนที่เอาเรื่องของตรรกะความคิดเหตุผลนะคะ เป็นใหญ่นะคะ มีคนแบบนี้มาจีบนะคะ แต่ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนคุณไม่ได้ happy หรือไม่ได้แบบอยู่ใน moment โรแมนติกอะไรมากมายสักเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ ความรักคนที่มีคนคุยคุยอยู่ล่ะสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ สามดาบระวังเรื่องการสื่อสารนะคะ ระวังอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ หรือว่าอยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บมีเรื่องเอ่อเทกันนะคะ ไปต่อกันไม่ได้เกิดขึ้นเนาะ หรือเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นเป็นเป็นเหมือนการหักหลังเรานะคะ หรือว่าเป็นเป็นการที่แบบทำให้เรารู้สึกว่ามันโหแบบนี้ไว้ใจไม่ได้แล้วมันไปต่อไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเช่นกันนะ ความสัมพันธ์สัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีนักนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วล่ะสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วคุณได้ไพ่สามไม้เท้านะ นี่มันเป็นไพ่ของคนที่พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เสมอนะ อันนี้ไม่รู้ใครเหมือนกันนะคะ ระหว่างจะเป็นตัวคุณนะ หรืออาจจะเป็น คู่ของคุณนะคะ คนที่คุณดีลอยู่ด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ มันเป็นเหมือนช่วงจังหวะของการพยายามเปิดโอกาสใหม่ๆนะคะ หรือว่าบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยกับคนเนี้ยปัจจุบันนี้มันไม่ค่อยตอบโจทย์มากนักนะ แล้วอยู่ๆก็ช่วงนี้ก็มีคนมาทักมาคุย คุณก็ลองแบบเออคุยคุยตอบ หรือว่าบางทีก็ไม่ยอมบอกเขาตรงๆว่าคุณมีแฟนแล้วแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าบางคนอีกอย่างหนึ่งไปเลยนะคะ ก็คือไม่ได้สนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรหรอกนะคะ แต่ว่าคุณทั้งคู่จะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารกันค่อนข้างเยอะช่วยเหลือกันนะคะ ค้นหาในเรื่องของช่องทางการงานใหม่ๆนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณสัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมนะคะ <laughs> ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ อย่าลืมเอ่อแม่นไม่แม่นอะไรยังไงก็ช่วยมาคอมเมนต์กันด้วยนะคะอ่าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลขสองนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ขอดูเรื่องสำคัญสำคัญของตัวคุณก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงนะคะ อยู่ในช่วงเวลาของการระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าในหัวคุณเนี่ยจะมีเรื่องของการวางแผนทำอะไรสักอย่างที่ อาจจะไม่ค่อยหนึ่งไม่ค่อยตรงไปตรงมาหรือสองอาจจะเป็นเรื่องที่คุณวางแผนไว้เฉยๆแต่ว่าคุณบอกใครไม่ได้เป็นลักษณะของความลับแผนลับๆอะไรแบบมาประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นช่วงเวลาของคุณที่กำลังอยู่ในเวลาของการพยายามจับผิดคนใกล้ตัวนะคะอาจจะเป็นแฟนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใกล้ตัวแอบส่องแอบดูแอบดูซิเอ๊ะมันไปคุยกับใครหรือเปล่าว่าทำไมมันดูแปลกๆอะไรประมาณนี้นะคะระวังปัญหาเรื่องการเงินนิดนึงเงินชักจะเริ่มน้อยแล้วนะคะอะไรที่คุณอยากจะทำมันก็ไม่ค่อยคล่องตัวเพราะว่าเงินมันขาดมือนี่แหละนะคะมีความรู้สึกโหยหาใครบางคนเอามากๆนะคะนะแต่ก็อาจจะติดด้วยเรื่องของการเงินก็ได้นะคะที่ทำให้คุณไปหาเขาไม่ได้นัดเดทไม่ได้เจอกันไม่ได้ประมาณนี้นะคะอ่าก็คือมันก็คือ เรื่องเงินนี่แหละที่จะเป็นปัญหาสำคัญเรื่องของความรักก็ได้เช่นกันนะคะ เจ็บๆหลังไหมนะคะอาจจะมีปัญหาบริเวณหลังบริเวณช่วงเอวด้านหลังอะไรประมาณนี้นะคะระวังพวกของมีคมเอาไว้นิดนึงนะคะรวมไปจนกระทั่งถึงในแวดวงคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะมันจะมีอยู่มันจะมีอยู่อีนึงอะนะคะที่มันไว้ใจไม่ได้นะคะมันเป็น นางร้ายแบบ <laughs> เป็นนางมารแบบแอบมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ระมัดระวังเรื่องข้อมูลส่วนตัวนะคะอย่าไปเล่าเรื่องส่วนตัวของเราให้ใครฟังมีโอกาสโดนหักหลังโดนเอาไปแฉโดนเอาไปเมาส์อะไรอย่างงี้ทีหลังได้เหมือนกันนะ มาดูกันทีละเรื่องต่อเลยนะคะ การงานคุณจะเป็นยังไงคะสัปดาห์นี้ การงานคุณคุณได้ไพ่ The Stars นะคะ การงานค่อนข้างราบรื่นเป็นไปด้วยดีนะ ไพ่มันขึ้นมาบรรยากาศเรียบง่ายนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการหาผู้ติดตามเอ่ยใดนะ หรืออาจจะพยายามสร้างตัวขึ้นมาเป็นอินฟลูนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตัวแทนของความมีชื่อเสียงนะคะ ของความเป็นที่รู้จักเนาะ ก็พยายามเร่งมือหน่อยก็แล้วกันนะคะ สัปดาห์นี้ขยันขยันโพสต์เข้านะคะ อะไรที่คุณเป็นคิดว่ามันเป็นเทคนิคที่อยากจะลองทำนะคะ ก็ลองทำเลยนะคะ มันมีโอกาสที่จะปังสูงมากๆนะคะ ใครที่มีเรื่องของการไปสมัครงานที่อื่นนะคะ หรือว่าอยากที่จะไปสมัครสอบที่ไหนเอ่ยใดนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดี เป็นไพ่ของความโดดเด่นนะคะ คุณมีโอกาสได้รับการคัดเลือกสูงนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ การเงินสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง การเงินนะคะ แปดดาบ การเงินไม่ค่อยดีเหมือนไพ่นำสามใบแรกนะคะ การเงินนะคะ ระวังเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินนะคะ แถมไอ้การเป็นหนี้เนี่ยมันมันไม่ได้เป็นหนี้เพื่อตัวเพื่อตัวเองด้วยนะคะ คุณอาจจะไปต้องไปเป็นหนี้นะคะ แทนคนอื่นเนาะ ไปรูดบัตรแทนคนอื่น ไปค้ำประกันแทนคนอื่นนะคะ นะ หรือว่าบางทีคุณต้องไปจ่ายอะไรก็ไม่รู้ที่มันคือคุณไม่ได้ใช้เอง ไม่ได้แบบว่าอยากจะได้เองนะคะ บางคนก็ถูกมัดมือชกให้ต้องไปแบบไปเป็นหนี้แทนคนอื่นๆอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นไปได้ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปเลยนะคะ อย่าไปรักษาน้ำใจ อย่าพยายามเป็นคนดีนะคะ เพราะว่าคุณดีเท่าไหร่นะคะ สุดท้ายคุณก็เดือดร้อนนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้รักเรามากขึ้นด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงคะสุขภาพคุณคุณได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะ อันนี้ต้องเตือนคนกองนี้บ้างว่าให้ไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องของโรคภัยบางอย่างนะที่มันแอบแฝงไว้อยู่นะคะ แล้วก็มันตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้แสดงอาการอะไรนะคะ ใครที่อายุเยอะแล้ว สามสิบ กว่าอัพแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองไปตรวจสุขภาพประจำปีเจาะเลือดบ้างอะไรบ้างนะคะ ถ้ามีโรคมีภัยอะไรเราจะได้แบบเอ่อป้องกันแล้วก็รู้ตัวไว้ล่วงหน้านะคะ ต่อมาเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดสภาวะความรักสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงเอ่ย คุณได้ไพ่ King of Wands นะคะ ไพ่ความรักขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่คนแบบนี้มีโอกาสที่จะมีคนมาจีบมาสนใจมาชอบมาอยากทำความรู้จักมากขึ้นนะคะ แต่บอกเลยว่าบุคลิกของความเป็น King ไม้เท้าแบบนี้นะคะ แหมต้องบอกว่าเขาเป็นงานนะคะ เขาเป็นงานนะ เขาไม่ใช่ธรรมดานะคะ ถ้าคุณไปปัดแอปเจอเขาหรือว่ามีใครที่แบบน่าเล่ๆเข้ามาคุยอะไรประมาณนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าบุคลิกของไพ่ใบนี้คือเขาคล่องตัวสูงมาก เขารู้นะว่าเราเนี่ยอยากจะได้ยินคำไหนแล้วหรือว่าเขาหรือว่าเราอยากจะได้เห็นคนแบบไหน อยากได้คนแบบไหนนะคะ เขาก็จะพยายามทำให้ตัวเองเป็นคนแบบนั้น หรือว่าพูดจาแบบนั้นนะคะ รับรองเขาเข้ามาเนี่ยถูกใจคุณมากๆแน่นอน แต่ด้วยความที่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของพลัง passion พละมันเป็นไพ่ธาตุไฟนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในชีวิตคุณไม่นานนะคะ หรือว่าอาจจะจีบคุณไว้เป็นสต็อกก็ได้นะ อันนี้ต้องใช้เวลาใช้เรื่องของเวลาเป็นเป็นข้อพิสูจน์นะคะ ก็เราก็เองก็อย่าเพิ่งไปหลงเขาเร็วเกินไปนักก็แล้วกันนะคะ ต่อมาความรักของคนที่มีคนคุยนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ โอ้ ขึ้นมาแบบนี้ระวังมีเรื่องทะเลาะกัน มีเรื่องตีกันนะคะ เผลอๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องระหว่างคุณสองคนด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของชาวบ้าน เรื่องของคนอื่นนะคะ หรือว่าเรื่องของบุคคลที่สาม สี่ ห้า เข้ามาทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น แล้วคุณก็ทะเลาะกันเองตีกันเองนะคะ บางทีเราแค่จะโทรคุยเมาส์ๆกันเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าประเด็นของคนอื่นทำให้คุณทะเลาะกันเองแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ ความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ คุณได้ไพ่เด็กเหรียญนะคะ ไพ่แบบนี้นะคะ อ่า คุณอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าบางคนนะคะ เข้ามาเป็น เป็นกึ่งกลาง เป็นคนที่สามในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเข้ามาแล้วทำให้คุณทั้งคู่มีอุปสรรคอะไรกันบางอย่างในเรื่องของความรักได้นะคะ บางคนก็มาในรูปแบบของลูกนะคะ ลูกเรานะคะ หรือสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ หรืออาจจะมาเป็นลักษณะของน้อง ญาติพี่น้องที่อายุน้อยกว่าก็ได้ และบางส่วนก็ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่มันเป็นไพ่เด็กแบบนี้เนาะ ก็อาจจะมีกิ๊กกักเกิดขึ้นนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเข้ามาทางไหนนะคะ รู้แต่ว่ามันมาเป็นคนที่สามนี่แหละนะคะ กับอีกกรณีนึงนะคะ บางคู่ก็ไม่ได้มีอะไรกันหรอก อาจจะมีเรื่องของการวางแผนเกี่ยวเรื่องของการมีบุตรนะคะ หรืออาจจะมาวางแผนเรื่องของการเก็บเงินด้วยกันอะไรด้วยกัน อนาคตมีลูกอนาคตสร้างฐานะด้วยกัน แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลขสองนะ สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรใดๆ จะขอบคุณมาก ไปละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลขสามนะคะ มาดูกันนะ สัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณบ้างนะคะ ขอดูเรื่องสำคัญก่อนเลยนะคะ เรื่องสำคัญของคนกองนี้จะเป็นยังไงนะคะ คนกองนี้ระวังเรื่องของการมีเรื่องกระทบกระทั่งนะคะ เรื่องที่ทำให้รู้สึกแบบอึดอัด ทำให้รู้สึกทรมานใจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นอีกนะ เคยทะเลาะอะไรกับใครเรื่องไหนอะไรประมาณนี้ เรื่องเก่าๆก็อาจจะวนมาอีกนะคะ หรือบางทีเรื่องไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าเราโดนบ่น โดนดุด่า โดนแซะ โดนแบบกระทบกระเทียบอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะ อ่า แต่ว่าบางคนนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องที่แบบว่าเหมือนเรื่องที่น่าตกใจเกิดขึ้นนะคะ เป็นข่าวคราวนะคะ คือเรื่องอาจจะไม่ถึงตัวคุณก็ได้นะ แต่ว่าคุณได้ยิน คุณได้ฟังแล้วคุณจะรู้สึกตกใจนะคะว่า เอ้ย เรื่องเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ถามว่าเรื่องอะไรได้บ้าง เช่นอาการป่วย อาการเข้าโรงพยาบาล การ เอ่อ ข่าวเกี่ยวเรื่องของสุขภาพของใครบางคนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ บางคนนะคะ อาจจะมีอาการคล้ายๆใจกระตุกอะนะคะ คือหัวใจอาจจะเต้นถี่ เต้นเร็ว เต้นแรง เป็นแพนิคนะคะ หรืออยู่ๆรู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย หัวใจเรามันเต้นแบบไม่ค่อยถูกจังหวะสักเท่าไหร่นักนะคะ บางคนก็จะมีเรื่องของการได้ไปหาหมดหาหมอนะคะ ในสัปดาห์นี้แหละนะ แต่เผื่อเวลาไว้นิดนึง ดูท่าทางคุณอาจจะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการรอหมอรอตรวจนะคะ ค่อนข้างนานนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองสามนะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ เรื่องเรื่องอื่นๆนะคะ การงานการเงินสุขภาพความรักจะเป็นยังไงนะคะ การงานจะเป็นยังไงคะสัปดาห์นี้ การงานคุณได้ไพ่ Queen of Wands นะคะ การงานค่อนข้างยุ่งนะคะ พูดเลยว่ายุ่ง ยุ่งทั้งเรื่องของงานตัวเอง ยุ่งทั้งเรื่องของงานของคนอื่น งานที่เราเขาขอเราไปช่วย หรือกระทั่งงานที่เอ่อเราต้องขอแรงนะคะ จากคนอื่นนะมาช่วยเราอีกทีนะคะ บางคนอาจจะได้งานแบบหลายๆจ็อบนะคะ จ็อบเล็กจ็อบน้อยขึ้นมาพร้อมๆกัน งานต้องจัดการงานที่จะต้องใช้การบริหารเรื่องแรงงานเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะได้เป็นลักษณะของงานใหม่ก็ได้นะ แต่ว่าลักษณะของตำแหน่งงานเนี่ยมันจะมีคำว่าผู้ช่วยนะคะ หรือคำว่ารองนะคะ หรือว่าเรื่องของเลขาอะไรประมาณนี้นะคะ มีมันคือมันมีคำคำนี้อยู่ในตำแหน่งนะเท่าที่เห็นนะคะเออ ยุ่งไหมยุ่งตลอดนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองสักเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าเซนส์เรื่องงานคุณดีนะ สัปดาห์นี้นะคะ พยายามฟังเรื่องของแบบ feeling ภายในคุณก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ สัปดาห์นี้การตัดสินใจเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย บางทีมันใช้ข้อมูลมันใช้ตรรกะอย่างเดียวไม่ได้นะคะ คุณต้องอาศัยเซนส์อะไรบางอย่างของตัวเองเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องการเงินจะเป็นยังไงคะการเงินของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ The Star การเงินยังพอไปได้น่ะนะคะ อยู่ได้อยู่สบายถึงรายได้ต่างๆ มันอาจจะไม่ได้เพิ่มไม่ได้มากอะไรหวือหวานะคะ แต่ว่าคุณก็อยู่ของคุณได้นะ อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ เรื่องของสุขภาพนะ แล้วก็เรื่องของความสวยความงามนะคะ เออ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการนัดช่างนัดช่างทำผม ไปสปานวดตัวนะคะ ทำหน้าทำสวยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ แต่ส่วนที่ใครที่กำลังหาเงินหาทองนะคะ จากเรื่องของชื่อเสียงเรานะคะ หรือจากเรื่องของความเป็นอินฟลูของเรา สัปดาห์นี้เงินดีนะคะ สัปดาห์นี้เงินเข้าดีเลยทีเดียวเนาะ ขยันขยันเข้านะคะ ต่อมาสุขภาพร่างกายนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ สุขภาพร่างกายคุณนะคะ เก้าถ้วยเนาะ ก็สุขภาพใบนี้นะคะ เกิดจากการที่คุณบริโภคมากเกินไป กินมากเกินไปนะ จนบางทีอาจจะทำให้น้ำตาลหรือเรื่องของไขมันอยู่ในระดับที่สูงนะคะ บี เอ็ม ไอ สูงแล้วอ้วนแล้วนะคะ เออ จนกระทั่งบางคนนะ อาจจะมีเรื่องของระดับไขมันระดับน้ำตาลอะไรบางอย่างเนี่ย รบกวนการทำงานของหัวใจนะคะ ก็ถ้ามีอาการก็ควรจะไปตรวจนะ เออ ป้องกันไว้นะคะ ต่อมาเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนโสดก่อนเลยนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะคะ คุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะ คนโสดคุณอาจจะไปมี มีความลับในใจนะคะ กับใครบางคนนะคะ เช่นอาจจะไปแอบชอบแอบปิ๊งแอบปลื้มนะคะ หรือกระทั่งไปแอบคุยกับใครบางคนที่คุณไม่สามารถจะเปิดเผยความสัมพันธ์ได้นะคะ อาจจะเป็นรักซ้อนนะคะ ไม่เราซ้อนก็เขาซ้อนเนาะ หรือเขาอาจจะคุยคุยกับเราแบบแค่แอบแอบคุยไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าบางคนนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรกับใครเลยค่ะ แต่ว่าใจเรามันดันแอบไปชอบคนอื่นเขาชอบเงียบๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ความรักสำหรับคนที่มีคนคุยล่ะสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าความสัมพันธ์เริ่มนิ่งๆเริ่มไม่มีอะไรหวือหวาเริ่มไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปละนะคะบางคนก็จะเริ่มแบบคล้ายๆเหมือนคุยกันจนชินคุยกันจนตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าตัวเองอ่ะเป็นแค่คนคุยหรือว่าเป็นแฟนแล้ววะเหมือนคล้ายๆมันเป็นความเคยชินที่ได้คุยกันไปแล้วอ่ะนะคะอ่าประมาณนี้แล้วก็บางคู่บางคู่นะคะบางคู่อาจจะมีการคุยเกี่ยวเรื่องของการลงทุนทำเงินทำงานอะไรด้วยกันอะไรบางอย่างได้ด้วยเล็กๆด้วยกันนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะ ถ้าคุณได้ไพ่ Temperance นะคะความสัมพันธ์จะมีการแบบสลับไปกลับไปกลับมาอยู่นะคะ เอ่อถ้าเคยมีปัญหาอะไรกันบางอย่างก่อนหน้านี้นะสัปดาห์นี้จะมีเรื่องของการได้กลับมาคุยกันกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะก็น่าจะดีขึ้นในระดับหนึ่งนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นนั่นแหละนะคะแต่ว่าถามว่ามันจะดีไปทั้งหมดไหมมีอะไรอีกหรือเปล่าก็ยังต้องบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันก็ยังต้องมีการปรับตัวนะคะปรับอะไรหลายๆอย่างเข้าหากันอยู่นะคะบางคู่จะมีการเดินทางร่วมกันนะคะหรือว่าบางคนนะแฟนคุณไม่ค่อยอยู่นะคะเดินทางบ่อยอะไรบ่อยแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองสามนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะคอมเมนต์กันมานิดนึงนะแม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมากไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาค่ะสำหรับคนที่เลือกได้ไพ่กองหมายเลขสี่นะคะมาดูกันนะ topic วันนี้นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้างก่อนหนึ่งขอดูเรื่องสำคัญก่อนเลยนะคะเรื่องสำคัญของคนกองสี่จะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ดูเหนื่อยๆล้าๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะรู้สึกว่าคุณอยากพักอะนะคะพักจากความสัมพันธ์พักจากการงานนะคะหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณเออขอหายใจหายคอเอาแรงสักนิดนึงนะคะอาจจะมีการแบบลาพักร้อนเพิ่มนะคะต่อเนื่องสักวันสองวันไหมอะไรไหมนะคะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาของการหยุดงานหรือว่าได้หยุดพักยกนะคะงานเก่าส่งออกไปแล้วจบโปรเจกต์แล้วก็ยังอยู่ในช่วงเวลาเออรองานใหม่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแล้วก็แต่ว่าเรื่องเงินน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะดูเหมือนว่าเงินจะค่อนข้างซบเซานะคะบางคนก็กระเป๋าแฟบในช่วงนี้นะคะพลอยทำให้บางครั้งมีปัญหากับเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของกับหุ้นส่วนได้นะคะไอ้เรื่องเงินนี่แหละเป็นหลักนะคะแล้วก็ มันมีพันธสัญญาข้อตกลงหรือความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่คุณดูเหมือนว่าคุณอยากจะไปแต่ว่าคุณแต่ว่าคุณไปไม่ได้นะคะนั่นนั่นทางแล้วกับอีกทางนึงก็คือ เอ่อ คุณไม่ยอมที่จะปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ work แล้วอะออกไปจากชีวิตของคุณนะคะคุณอาจจะแค่ พักไว้ช่วงเวลาหนึ่งนะคะไม่ยื้อไม่อะไรมากแต่ถามว่าคุณปล่อยหรือยังก็ต้องบอกเลยว่าคุณไม่ยอมปล่อยนะคะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับอะไรก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นของที่คุณอยากได้หนี้สินบางก้อนนะคะใครบางคนงานบางงานนะคะอะไรเกิดขึ้นก็ได้ทั้งนั้นนะคะมันเป็นภาวะของการยื้อยุดฉุดกระชากนะคะยื้อยุดไว้นะคะจะไปต่อก็ไม่ work จะอยู่ตรงนี้ก็ไม่โอเคนะคะจะสลัดทิ้งจะเลิกไปเลยจะแบบเออฉีกสัญญาทิ้งไหมอะไรไหมก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะอารมณ์คุณไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่หรอกนะคะออกแนวออกแนวแบบท้อๆเอื่อยๆเหนื่อยๆนะคะอ่า ต่อมานะคะมาดูกันนะคะสำหรับเรื่องของการงานนะคะการงานสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างคะการงานคุณได้คุณได้ไพ่ Page of Wands นะคะการงานภายในสัปดาห์นี้คุณน่าจะมีเรื่องของมีการมีงานใหม่ job นอก job ที่สองนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของตำแหน่งงานใหม่การฝึกงานการได้ไปทดลองทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเข้ามานะคะหรือว่าบางคนนะคะก็จะมีลักษณะของการได้ได้ลูกน้องได้บริวารได้ผู้ช่วยคนใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยคุณด้วยก็ได้เช่นกันนะคะจะเป็นช่วงเวลาของการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแต่ถามว่ามันจะ action อะไรออกไปได้เต็มที่หรือยังอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็มี action อยู่บ้างนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยถูกทิศถูกทางสักเท่าไหร่นะคะยังแบบโบโบเบเบ้นะคะเหมือนเด็กเหมือนเด็กเพิ่งเริ่มทำงานอะไรประมาณนี้นะคะถ้าใครที่เพิ่งไปรับโปรเจกต์ใหม่มานะคะช่วง Kick Start อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราทำอะไรคล้ายๆไม่ค่อยรู้ทิศรู้ทางนะคะเหมือนคล้ายๆยิงสุ่มไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้าเป้าไม่เข้าเป้าไม่รู้เดี๋ยวดอกที่สองค่อยมาปรับใหม่อ่ะเนี่ยคุณจะอยู่ใน moment ประมาณนี้นะคะใครที่มีลูกน้องบริวารนะคะเด็กขยันดีอะไรขยันดีมากเลยนะคะแต่ว่าบางทีมันก็เลินเล่อนะคะหรือว่าบางทีก็สับเพร่าไปนิดนึงนะคุณต้องตามเก็บงานหรือว่าต้องตามดูแลเขาใกล้ชิดในช่วงแรกๆมากหน่อยนะคะ ต่อมาเรื่องการเงินนะคะการเงินจะเป็นยังไงบ้างคะการเงินคุณได้ไพ่ The Hangman นะคะการเงินนะคะอย่างที่บอกไปว่าการเงินไม่ค่อยโอเคนักนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการมีหนี้สินก้อนใหญ่หรือว่าหนี้สินในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะขึ้นมาด้วยเนาะเอาเป็นว่า ถ้าเป็นหนี้สินระยะสั้นอย่าพยายามไปก่อนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นหนี้บ้านหนี้รถแล้วคุณคำนวณแล้วว่าคุณไหวอะไรอย่างเงี้ยก็มีแนวโน้มว่าสัปดาห์นี้คุณก็อาจจะได้สมหวังในเรื่องของการกู้บ้านกู้รถนะคะหรือว่ากู้สินเชื่ออะไรบางอย่างในระยะยาวได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพร่างกายคนกองนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะคุณได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะเอ่อน้ำหนัก <laughs> น้ำหนักตัวปริมาณไขมันระดับน้ำตาลนะคะบางทีคุณก็ enjoy eating มากเกินไปนะคะบางคนอาจจะมีอาการคล้ายๆกรดไหลย้อนนะคะหรือว่าอาหารแบบไม่ค่อยย่อยย่อยไม่ค่อยทันอะไรอย่างเงี้ยท้องป่องๆอืดๆนะคะนะช่วงนี้ปาร์ตี้เยอะอะไรเยอะนะก็ดูดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินปริมาณการกินเพื่อสุขภาพร่างกายเราสักนิดหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะ คนโสดคะคนโสดความรักคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะหกเหรียญนะคะเออคุณอาจจะมีทั้งคนเก่าคนใหม่แวะเวียนเข้ามานะคะ บางคนอาจจะได้ความสนใจอะไรบางอย่างจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เขาช่วยเหลือเราเรื่องเงินอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะคะ คนที่เข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าสายเปย์ก็ว่าได้นะ เพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยนะพาไปกินข้าวพาไปซื้อของฝากพาไปนู่นพาไปนี่ดูทรงเขาจะอยากเปย์คุณมากๆนะคะ คือคุณจะได้คนใจดีเข้ามาแหละนะคะ แต่ถามว่าคุณจะชอบไหมคุณค่อยๆดูก็แล้วกันนะคะ อ่า มัน มันเหมือนแบบไพ่มันยังไม่ได้แสดงความมีเสน่ห์หรือว่าความเรื่องของ passion เรื่องของความรักอะไรในตัวที่จะเกิดขึ้นกับคุณมากนักนะคะ แต่ถามว่าเจอคนใจดีไหมใจดีแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะ ความรักของคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไง อ่ะ คุณได้ไพ่เก้าดาบนะคะ เอ่อ <laughs> ความสัมพันธ์เก้าดาบ ไม่อาจจะบอกได้ว่ามันดีนะคะ บางคู่อาจจะมีเรื่องของระยะทางนะคะ หรือว่าเรื่องของปัญหาเกี่ยวเรื่องของ time zone เรื่องของการทำงานที่เวลาไม่ตรงกันนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนักนะคะ บางคนก็แบบนะ ช่วงนี้ทำไม เอ๊ะ คนคุยเรามันหายไปปกติ ก่อนนอนเคยคุยกันได้ดึกๆ เคยกู๊ดไนท์กัน เอ๊ะ ทำไมมันไม่ตอบวะ เอ๊ะ ทำไมมันหายไปนะ บางวันโทรติด บางวันตามได้ก็จะบอกว่า เอ้ย อยู่กับเพื่อน บางวันก็แบบเรื่องงานดึกอะไรประมาณนี้ ทำไมสารพัดจะมีข้ออ้างนะคะ อ่ะ สัปดาห์นี้ เอ่อ บรรยากาศเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นักนะคะ แต่จะบอกคนกองนี้ว่าเก้าดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่บางทีก็ overthinking เนาะคิดมากเกินไป คิดเกินเบอร์ คิดเกินเหตุการณ์นะคะ บางทีเรื่องมันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกนะคะ เขาอาจจะเหนื่อย เขาอาจจะขี้เกียจคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเงียบๆนะคะ คุณก็อย่าเพิ่งไปโอเวอร์คิดอะไรเยอะนะคะ ต่อมานะคะ ความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ บางคู่จะมีการได้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความมั่นคงนะคะ ซื้อบ้านซื้อรถการแต่งงานนะ หรือว่าบางคนจะได้มีการคุยกับผู้ใหญ่เนาะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองอะไรบางก้อนนะคะ อ่า บางคนอาจจะมีการควงกันเนาะ คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการ กู้ร่วมนะคะ ซื้อบ้านซื้อรถนะคะ จัดงานแต่งงานจัดเตรียมเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเดียเงินสินสอด เงินค่าจัดงานแต่งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่ที่ดูทรงมีตังบางคนนะคะ เข้ามานะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ อาจจะเข้ามาในลักษณะของการให้คำปรึกษานะคะ หรือว่ามาคุยกับคุณเกี่ยวกับเรื่องการลงทุน หรือว่าเรื่องของเงินเงินทองทองอะไรบางอย่างด้วยนะคะ เนี่ยก็สรุปก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความมั่นคงนะคะ การใช้จ่ายอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองสี่นะคะ ชีวิตของคุณในสัปดาห์หน้านะ สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรใดๆ จะขอบคุณมาก ไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย